Baanpugun Artistic ค่ะ เป็นเค้กปราสาทอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้จะมีเค้กปราสาทติดๆกันอยู่หลายชุดเหมือนกันค่ะ ชุดนี้นะคะให้ฟอร์มแล้ว แล้วก็ทำการเคลือบแล้วนะคะ อันนี้เคลือบไปแล้ว2รอบ รูปทรงก็จะได้ประมาณนี้ เราก็เตรียมเอาไปประกอบเลยค่ะ บันไดเอ่ยอะไรเอ่ยชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ แยกชิ้นแล้วมาประกอบกัน ยากเหมือนกันค่ะ ด้วยความที่เขาเล็กนะคะ แล้วก็ดีเทลก็ชัดเจนอยู่ ทำเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วมาประกอบค่ะ ประกอบแล้วรูปร่างหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะคะ ใส่ลายเลยค่ะ เอาลายมาติดนะคะ เป็นลายปั๊ม ลายตัวนี้ทำมาอย่างดีค่ะ ไม่ขึ้นราแน่นอนนะคะ พอให้ลายแล้วจะดูแบบ โอ้โห มีมิติขึ้นมาเลย สวยเลย ชัดเจนเลย มีบางส่วนนะคะที่ยังไม่ได้ทาสีลงไป เราแค่เอาลายมายึดไกด์ให้ดูก่อนค่ะว่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ มีด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่กล้องจับหรือกล้องถ่ายมาจากหลายๆมุมอะค่ะ มันก็จะไม่หลุดเลย กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี วลีเด็ดของราชินีกิมไฮจากสโนไวท์ วันนี้เราเรียนเชิญนางให้มาเป็นนางแบบให้หน่อย ว่าอยู่บนปราสาทแล้วจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> ก็น่ารักดีนะ <laughs> อ่ะ ยืนอยู่ทุกจุดไปเลยค่ะของปราสาท อ่ะ พอเลิกเล่น ทีนี้เรามาเก็บสีกันต่อค่ะ สีเราก็จะให้เป็นสีออฟไวท์นะคะ ที่มีดูแล้วจะออกไปทางเนื้อครีมของเค้กจริงๆนะคะ มันจะไม่ขาวแบบอุ้ยโอโม่ขนาดนั้นนะคะ มันจะหลอกตาค่ะ เวลามันไปอยู่กับสิ่งอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นออฟไวท์แล้วก็จะแบบนวลๆหรูๆไปด้วยกันเลย ก็ค่อนข้างจะสมจริงนะคะ ตัดภาพมาที่แอเรียลค่ะ ตอนที่แบบได้มีขาสมใจแล้วนะคะ ลองวางดูก็กิ๊บเก๋ดี ไม่มีอะไรค่ะ แค่มาวางเป็นกิมมิค แล้วก็เอามาถ่ายเฉยๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยสวยงาม เหมือนเดิม ชุดนี้เหรอคะ ชุดนี้จะไปวางโชว์อยู่ที่โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ที่รัตนาธิเบศร์นะคะ มีใครผ่านไปหรือว่ากำลังจะมีโปรแกรมที่จะแต่งงานหรืออะไรลองเข้าไปดูแพ็กเกจได้นะคะ ก็มี ข้อเสนอดีๆรออยู่ที่นั่นเลยค่ะ ขอบคุณคุณนัทนะคะ แล้วก็ขอบคุณโรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ด้วยค่ะ ที่ให้ Baanpugun ได้มีส่วนร่วมอยู่ในงานแต่งหลายๆงานนะคะ หลังจากนี้ก็ถ้าต้องการเค้กแบบไหนก็บอกได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเราดูแล support ให้เรียบร้อยเลยนะคะกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ